สวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่สองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี หกห้า ผมก็จะพาไป ดูเที่ยวพระธาตุขามเปี้ย สิมวัดรัตนไตรคมครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งวัดนี้ชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อใหญ่นะครับหรือหลวงปู่ใหญ่ แต่ตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับที่ดินวัดมีเนื้อที่สามไร่กับ แปดสิบตารางวา ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมากครับตรงนี้ก็เป็นประวัติของพระธาตุวิเวกครับ โดยการก่อสร้างองค์พระธาตุวิเวกหรือพระธาตุขามเปี้ยนั้นก็เป็น จำลองมาจากองค์พระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมเลยตรงนี้ก็เป็น คาถาบูชาพระธาตุนะครับ ใครจะอ่านก็ช้าๆก็แคปเอา นะครับ อันนี้ให้ช้าๆละ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมถึงจะพาไปดูสิมโบราณนะครับ ผมก็ ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าสิมเหมือนกันเพิ่งมา ศึกษาหาจากใน Google นะครับค่อนข้างจะหายากทีเดียว ซึ่งพระธาตุองค์นี้ก็เป็นเจดีย์โบราณแบบเดียวกับองค์พระธาตุพนมเลยนะครับ แล้วมีพระพุทธรูป ปูนปั้นศิลปะแบบอีสานโบราณทาสีทองสวยงามมากครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมวันที่ผมมาเดินเยี่ยมชม มากราบสักการะก็ อากาศดีมากครับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น ทำให้เดินได้สบายเลยนะท้องฟ้าโปร่งเลยครับ ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับดูบริเวณรอบๆและตอนท้ายคลิปผมจะพาไปดูสิมโบราณ สิมผมน่าจะอ่านไม่ผิดนะครับ เพราะพยายามถาม คนในพื้นที่แล้ว ไม่ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ บริเวณรอบๆนั้นอีกสักครั้งหนึ่ง ภายในองค์พระธาตุก็มีพระบรมสารีริกธาตุของหลวงพ่อพระธาตุประดิษฐานเอาไว้นะครับเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในชุมชนเป็นอย่างมากครับ บรรยากาศในวันนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยแต่ผมเองก็มีโอกาสได้ไป กราบสักการะบูชาด้วยครับ ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยครับอากาศดีมาก
ถ้าฉันมีมนต์เสกคนให้มารักกัน
บรรยากาศเหมือนปิดวัดเพื่อผมคนเดียวเลยจริงๆซึ่งไปมาหลายวัดหลายสถานที่ ตั้งแต่พระเจดีย์ชัยมงคลมาแล้วก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันครับมีผมคนเดียวจริงๆไม่ได้มีคนเดียวนะมีคนมาเรื่อยๆอยู่นะแต่ว่า ในช่วงที่ผมเข้าไปกลับไม่มีใครมา ร่วมทางเลยแต่ พระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วครับไปทางเมวดีก็มีผมเดินอยู่อย่างนี้คนเดียวตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้วนะจะเที่ยงแล้ว ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพาไปดูสิมโบราณ น่าจะออกเสียงถูกอยู่นะครับ นะครับ ออกไปข้างนอกกัน มีทางออกหลายทางครับตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆองค์พระธาตุครับ
ฉันขอมีเธอแค่นั้นจะได้ไหม ให้ฉันและเธอผูกพัน เสกสอง
นี่ครับ ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยนะครับ ในวันนี้ อากาศก็เย็นสบาย ตรงนี้ก็มาถึงสิมโบราณแล้วครับ ซึ่งภายในประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่บูชาสักการะของอำเภอโพชัยและอำเภอใกล้เคียงเป็นอย่างมากครับ จะมีงานประจำปีทุกปี
ไม่ต้องใช้มนต์คาถาแค่ให้หัวใจเธอมา ทั้งหมดใจ
ลักษณะสิมเป็นสิมทึบก่ออิฐถือปูน ฐานเอวขันยกสูงประมาณหนึ่งเมตรเหนือพื้น มีบันไดห้าขั้นนะครับ มีกำแพงล้อมรอบ มีทางเข้าออกทางด้านหน้าด้านเดียว ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบหลวงพ่อใหญ่ได้นะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
เสกสองหัวใจรักกันจากวันนี้ ตลอดไป